เนี่ยค่ะพี่น้องจากที่ป้อมซ่าไปเก็บดอกกุหลาบมาแล้วป้อมซ่าตากแห้งไว้ป้อมซ่าสิเฮ็ดชาเนาะ แล้วก็ป้อมซ่าตากแห้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อ่าดอกกุหลาบก็แห้งได้ประมาณนี้แหละจ้ะ ตามที่เก็บมานั่นล่ะ แล้วก็เอ่อลองต้มเบิ่งแล้วสองคืนจ้ะพี่น้อง เอ่อ ต้มกินเอ่อก่อนก่อนนอนสองคืนรู้สึกว่าโอเคอยู่นะในการแบบว่า อ่านอนหลับคือว่าเขาเขาว่ามันเป็นอัน ยาช่วยในการผ่อนคลายแล้วก็อันลดเอ่อ อ่าน้ำตาลในเส้นเลือดคอเลสเตอรอล เนี่ยอันเนี้ยเขาว่าช่วยช่วยได้ดีสรรพคุณเขาก็มีหลายอยู่แต่ว่าอั่นป้อมซ่าก็จำบ่ได้แน่แล้วก็ถ้าผู้ใดอยากรู้สรรพคุณก็ไป search เบิ่งในเน็ตเพิ่มเติมก็ได้จ้าแต่ว่าสำหรับตัวเองลองแล้วก็หนึ่งกลิ่นก็หอมพร้อมแล้วก็ อ่าสรรพคุณของเขาก็ช่วยถือว่าช่วยได้ดีในการอั่นผ่อนคลายอย่างหนึ่ง เนี่ยเอามาเฮ็ดก็แค่เอาดอกไม้สดแล้วก็มาตากแห้งให้มันแห้งอะจ้าพี่น้องแล้วก็ นี่ล่ะเราก็สิเก็บไว้ใช้ต้มใน ในในช่วงที่มันหมดดอกกุหลาบเราก็เก็บเราก็สามารถเก็บไว้ได้เนาะถ้ามันแห้งแต่แต่ถ้าใช้ดอกกุหลาบสดเลยก็ได้อยู่ก็ในการต้มเขาก็มีวิธีอยู่จ้ะถ้าผู้ใดไป search ในเบิ่ง YouTube แต่ว่าดอกกุหลาบอยู่นี่มันก็บ่ได้ออกตลอดเนาะมันก็สิออกแค่เดือนเอ่อสิ้นสุดเดือนตุลาเพราะงั้นแล้วถ้าเรามีดอกกุหลาบหลายก็คือวิธีเดียวก็คือนี่ล่ะ การเก็บมามาตากแห้งแล้วก็ใส่ขวดโหลแล้วป้อมซ่าใส่ขวดโหล เราเก็บแล้วเราก็เอามาใส่ขวดโหลไว้จ้ะ แล้วก็เอาไว้ชงดื่มเวลาเรา อ่า อยากกินชา แต่ว่าสรรพคุณที่เขาบอกว่าช่วยในการผ่อนคลายถือว่าโอเคอยู่ ป้อมซ่าคิดว่าโอเคอยู่เนี่ย ป้อมซ่าก็ซื้อขวดโหลมาแล้วก็ใส่ เดี๋ยวป้อมซ่าสิต้มให้เบิ่งว่ามันสิเป็นสีแบบใด เดี๋ยวสิต้มให้เบิ่ง แต่ว่าป้อมซ่าลองกินเบิ่งแล้ว อ่า ต้มแล้วสองคืน คือลอง ลองกินเบิ่งก่อนมันเป็นแบบใดก่อนที่สิมาบอกให้พี่น้องเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวก็เออ ถ้าเราบอกไปถ้าเกิดมันบ่ได้ผลจริงก็ อันนี้สำหรับมัน มันได้ผลสำหรับตัวป้อมซ่านะ แต่ว่าคนอื่นอันอาจป้อมซ่าก็บ่รู้ แต่ว่า อ่า สังเกตเบิ่งสองคืนแล้วเรากินก่อนนอนเนาะ ต้มกินก่อนนอน ตอนแรกที่เราแบบ เออ นั่งดูทีวีนั่งหยังก็ต้มชากิน นี่ล่ะ เดี๋ยวป้อมซ่าสิ สิ สิต้มแล้วเบิ่ง ถ้าเบิ่งสีมัน ว่าสิเป็นแบบใดนี่ล่ะการถนอม ถ้าผู้ใดมีดอกกุหลาบหลายก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง มันก็ช่วยในการถนอมอาหารได้อยู่ เดี๋ยวลองเบิ่ง เนี่ยป้อมซ่าก็สิใส่ชาลงไปในนี่ประมาณช้อน ช้อนชาเอ้ย ช้อน เอ่อ แกงหนึ่ง จักหน่อย ถ้าว่าเบิ่งสีมันว่าเป็นแบบใด ป้อมซ่าต้มน้ำอยู่ตอนนี้ นี่ ก็ใส่ลงไปในหม้อต้มชา เสร็จแล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปจ้าพี่น้อง ตามสูตรที่ป้อมซ่าเบิ่งอัน เพิ่นบอกว่าให้ทิ้งไว้ประมาณสามนาที ให้รสชาติของอัน อัน ให้ความหอมหรืออัน ไอ้น้ำออกจาก เอ่อ กุหลาบได้ประมาณสามนาที ก็จั่งกิน จั่งได้ชงดื่มได้จ้ะ นี่ แต่ว่าเบิ่งสีมันสิเป็นแบบใดเนี่ยจ้ะ สามนาที ประมาณสามนาทีผ่านไปจ้ะ กะสีมันก็บ่ได้ออก เอ่อ หลายมากจนเกินไป เดี๋ยวป้อมซ่าสิรินให้เบิ่ง เนี่ย มันก็สิออกขุ่นๆแหน่จักหน่อย แล้วก็ป้อมซ่าก็สิเอาชานี่ใส่ลงไป นี่ แค่นี้ก็ถือว่ากลิ่นของเขานี่แรงถือว่ากลิ่นของเขาหลายอยู่จ้ะ ถึงชาจะบ่เป็นสีชมพูจนเกินไปแต่ก็แต่ก็ความหอมของเขานี่ หอม ก็เหมือนน้ำเปล่า ทั่วไป สีบ่ได้แบบอันนี้คักบ่ได้แบบเอ่อ ชัดเจน แต่หอมจ้ะ นี่ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้จ้ะแบบนี้ ดื่มยามมื้อแลง อ่า ร้อนร้อนจักหน่อยแล้วก็ แต่นอนเขาว่ามันมันช่วยในเรื่องของอ่าการผ่อนคลาย แล้วก็อ่าอ่าลดอ่าลดคอเลสเตอรอลเขาว่า เนี่ยลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะพี่น้องเนี่ยป้อมซ่าก็นี่ล่ะป้อมของป้อมซ่ามันมีดอกกุหลาบหลายก็นี่ล่ะป้อมซ่าเก็บเก็บมาเพิ่มอีกอยู่นี่สิใส่ขวดโหลนี่อีกเก็บมาเพิ่มเพราะว่ามันหลายแล้วก็ถ้าผู้ใดมีหลายก็สามารถเฮ็ดได้คือจั่งป้อมซ่าเนี่ยจ้ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายจ้ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมซ่านำเด้อจ้าแล้วก็มาพ้อกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ขอบคุณหลายจ้าสวัสดีจ้า